สำหรับผู้ใช้ Huawei Watch Fit 3 ที่อยากจะออกกำลังกายแบบคอร์สนะ ให้คุณกดที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ แล้วก็แตะที่คอร์สและแผน ทีนี้จะมีคอร์สออกกำลังกายให้คุณได้เลือกใช้งาน อันแรกเนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้ แล้วก็เลือกเป็นยืดเส้นละกัน เอาง่ายๆก่อน อันนี้ก็จะมีตัวอย่างเป็นแอนิเมชันให้คุณได้ทำตาม ถ้าพร้อมแล้วก็แตะที่เริ่มได้เลย พอถึงตรงนี้คุณต้องขยับแขนตามตัวแอนิเมชันเมื่อได้แล้วก็จะเริ่มออกกำลังกายครับทำตามไปเรื่อยๆ ข้อดีคือเราก็จะเหมือนกับมีโค้ชออกกำลังกายให้ ถ้าเสร็จ มันก็จะเริ่มท่าถัดไป และถ้าคุณออกกำลังกายเสร็จก็แค่กดตรงนี้
เปิดตาชั่วคราวแล้ว สิ้นสุดการออกกำลังกายแล้ว